พญาแถนนี่เป็นคนให้ฝนพี่ คนให้ฝนได้นี้ไม่ให้ฝนขี้เกียจนะไม่ให้ฝนไม่ให้ตอนไหนได้แล้วแต่อารมณ์ทีนี้มันไม่ได้เมืองมนุษย์อยู่ไม่ได้สัตว์ก็อยู่ไม่ได้ต้องใช้น้ำใช่ไหมล่ะ
ก็แห้งแล้งกันไป
ใช่ก็เลยพญาคางคกก็เลยรวมแก๊งสเตอร์มา
โอ้
หัวหน้าแก๊งยันบลอง
ก็คือจับ
กับพวกสัตว์พวกอะไรเนี่ยใครอาสาสมัครก็ไปสงครามสู้กัน
โอ้โหผู้ขี่พญาแถนก็ชนะ
แพ้ดิพี่ ถ้าชนะจะได้ผลไปได้ไงล่ะ
โอ้
ไปเที่ยววิมานพญาแถนมาวันนี้โอเคเลยนะพญาคันคาก ขึ้นไปข้างบนมารู้ประวัตินิดหน่อยผมหมิมบอกมานะครับ แล้วก็ได้ไปถนนคนเดิน แล้วก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วย
รสชาติดีมากเลยนะ เช้าวันนี้ครับผมเราเริ่มต้นกันที่ ร้านนี้ครับผม ครัวเช้าครับ ก็เป็น ร้าน เขาเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะ อร่อยครับเมื่อกี้ลองชิมแล้วเนี่ย
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยครับ รสชาติดีมากเช้าๆนี่ ผมก็คิดว่าน่าจะมาแถวๆเมืองเก่าดูนะครับ ด้านตรงด้านฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นเมืองเก่านะครับ แล้วก็ จะเป็นศาลหลักเมือง ซึ่งเราเพิ่งมาไหว้กันไปเมื่อวานนี้ นะครับ เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวนี้เราจะมาเดินดูตอนเช้าๆดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราอาจจะไปที่วัด มหาธาตุนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของ ธรรมะบ้าง เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้เกี่ยวกับเรื่องของทางธรรมนะครับทำอย่างอื่นซะมากกว่าธรรมะไม่ค่อยมี นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรารับประทานอาหารเช้ากันก่อนครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อะไรครับ
ที่ถนนครับ
ถนนอะไรเราก็พูดให้มันนั่นหน่อย
สิงห์ท่าเมืองเก่า
สิงห์ท่าสิงห์ท่าทานเสร็จปุ๊บก็มาที่เมืองเก่าสิงห์ท่า
แต่บรรยากาศตอนเช้าไหมพี่
นะได้ feel เนี่ยข้างด้านหลังนี่ก็จะเป็นเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าเนี่ยนะครับ
บรรยากาศตอน
ด้านหลังฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านเก่าๆเลย
ใช่เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นศาลพ่อหลักเมืองที่เราไปไหว้กัน
เพียบเลย อ๋องั้นเราไปกันเลยดีกว่าไปเดินไป
ไปเลย
ท้องอิ่มและก็อยากจะชิลแล้วครับ ผมและบุ๋มบิ๋มเดินชมเมืองเก่าสิงห์ท่ากันอย่างมีความสุขครับ ก่อนจะมาเนี่ย ผมก็ได้ค้นคว้ามาบ้างแล้วครับ ว่าเมืองเก่าสิงห์ท่าเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง ชุมชนบ้านสิงห์ท่าครับ เคยเป็นย่านการค้าสำคัญมาตั้งแต่สมัย 200 กว่าปีก่อน เรียกได้ว่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากันเลยทีเดียว ประมาณช่วงปี 2315 ในยุคนั้นมีบันทึกในพงศาวดารกล่าวว่า พระเจ้าราชวงศาหรือพระวอ เสนาบดีเก่าแห่งเมืองเวียงจันทร์ ท้าวหน้า ท้าวคำผง ท้าวทิศพรหม และท้าวมุม พร้อมด้วยไพร่พลอพยพไปอาศัยกับเจ้านครจำปาสัก เมื่อมาถึงดงผีสิง เห็นทำเลที่ตั้งเหมาะสมแก่การสร้างถิ่นฐาน จึงสร้างเมืองขึ้นที่บ้านสิงห์ท่า ต่อมายกฐานะเป็นเมืองยโสธร และครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับ ช่วงหนึ่งครับที่ฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลในอินโดจีน ยุคนั้นความเจริญเข้ามามากครับ มีช่างฝีมือชาวเวียดนามเนี่ยเข้ามาสร้างบ้านเรือน ทิ้งร่องรอยศิลปกรรมชิโนโปรตุกีสไว้ที่บ้านสิงห์ท่าจำนวนมาก สร้างเสน่ห์ให้กับบ้านสิงห์ท่าสวยงามมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
หาเป๋าเจอแล้วเมื่อกี้เป๋าหาย
ใช่ไหมพี่
ลืมไว้ที่ร้าน
โอ้
เอานี้เมื่อกี้เห็นโทรศัพท์
อ๋อมีผู้จัดการส่วนตัวโทรมาว่าให้ไปเตะบอลอยู่วัดช่วย
โอ้โห ผู้จัดการส่วนตัว
ต้องไปแล้วแล้วผมมีเพื่อนอยู่ ร้านมอไซค์
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมไป ทิ้งภาระให้เขา
กำลังจะถามเลยว่าจะไปยังไงต่อทีนี้ จะให้ไปยังไงต่อ
เดี๋ยวไปทิ้งให้เดี๋ยวไปทิ้งให้เดี๋ยวไปทิ้งให้เพื่อนดูแลต่อ เพื่อนรู้จักเป็นคน
อ๋อ
ท้องถิ่นเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเอาให้มันรอดแล้วกันนะ
เอออยู่แล้วพี่
โอเคอ่ะอันนี้เราอยู่ที่วัด มหาธาตุใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นวัดที่มีอัฐิของพระอานนท์
อืม
นะครับซึ่งก็ได้ความรู้จากไอ้นี่ มาบอกผมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พูดกันไปตามที่เขาบอกนั่นแหละ <laughs> นะคือจริงๆอัฐิของพระอานนท์นะฮะหรือว่าพระธาตุของพระอานนท์เนี่ยอยู่ในนี้เนี่ยต้องบอกว่า
อืม
เป็นที่เดียวในประเทศไทย
ในโลกเลยไหม
แล้วก็อาจจะเป็นที่เดียวในโลกด้วยซ้ำ ก็ต้องบอกว่า เราต้องไปดูของจริงเราถึงจะเห็นว่ามันเป็นยังไง
อืม
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ด้านหลังนี้ครับเป็น พระธาตุพระอานนท์นะครับ พระอานนท์นี่เปรียบได้กับเป็นเลขาของพระพุทธเจ้า
ครับ
เลขาก็คอยดูแลเรื่องต่างๆนู่นนะฮะก็ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน พระธาตุของพระอานนท์นะครับซึ่งก็ไม่ได้ ให้เห็นให้ดูกันง่ายๆใช่ครับผมเพราะว่าโดยส่วนมากเราจะเห็นแต่พระธาตุของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยหรือว่าพระธาตุอื่นๆนะครับ
ใช่ไม่มีแบบทั่วไปครับ
ถือว่า Amazing ครับผม
พระธาตุอานนท์หรือพระธาตุยโสธรมีความสูง 25 เมตร 30 เซนติเมตรครับ ตั้งอยู่ภายในวัดมหาธาตุเขตเทศบาลเมืองจังหวัดยโสธร เป็นวัดคู่ยโสธรมาตั้งแต่สร้างเมือง อีกทั้งพระธาตุอานนท์ยังเป็นพระธาตุเก่าแก่ที่สำคัญองค์หนึ่งในภาคอีสาน ภายในบรรจุอัฐิธาตุของพระอานนท์พระเถระของพระพุทธเจ้า ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะลาว และเมื่อปีพ.ศ. 2490 มีการขุดพบจารึกใบลานอักษรขอม บรรจุไว้ในขวดเก่าๆ ฝังลงลึกไปประมาณ 2 เมตร บริเวณกำแพงพระธาตุด้วยครับ มายโสธรทั้งทีครับ ไม่มานมัสการพระธาตุพระอานนท์ก็เหมือนมาไม่ถึงนะครับ
ผมไม่ว่างเนี่ย
โอเค ก็ทิ้งกันเลย
ไม่ได้ทิ้งฝากอยู่
ฝากอยู่
ทิ้งครึ่งหนึ่ง
ทิ้งครึ่งหนึ่ง
ยังมีความดีอยู่เนี่ยปกติผมเป็นคนดีเนี่ย
ใช่เพื่อนผมบิ่มไหมเอ่ย
ใช่ครับใช่ครับคุณบุ๋มสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
กลับมาพบมาพอกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับสุมผม original ไทยบ้านสไตล์รีพี่น้องเอ้ยมังจริงๆกับแรปอีสาน